อัตราเงินเฟ้อในสหรัฐซึ่งมันปรับลดลงมาแบบนี้ แล้วก็ลงมาอยู่ที่ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับ โดยที่เป็นการปรับลดอัตราเงินเฟ้อลงมาเรื่อยๆนะฮะ แต่ว่าเป็นอัตราเงินเฟ้อซึ่งสูงไปกว่าเดือนกันยายน ซึ่งในเดือนกันยายนอยู่ที่ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในเดือนตุลาคมอยู่ที่ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เอาจริงแล้วอัตราเงินเฟ้อมันค่อยๆทะยานขึ้นไปจากเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด วิ่งขึ้นไปถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ นะในช่วงเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะ แล้วก็ค่อยๆปรับลดลงมาเรื่อยๆนะฮะ ในระยะสุดท้ายของรัฐบาลไบเดนเอาจริงๆแล้วอัตราเงินเฟ้อเริ่มเข้าสู่สภาวะซึ่งควบคุมได้แล้วนะฮะ ความแตกต่างระหว่างสหรัฐอเมริกากับไทยในเรื่องของอัตราเงินเฟ้อก็คือว่าจริงๆแล้วในไทยอ่ะกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเป็นกลไกของรัฐที่จะควบคุมราคาสินค้า เพราะว่าราคาสินค้าในไทยเนี่ยเวลาจะปรับขึ้นถ้าเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคโดยทั่วไปเนี่ยมันจะต้องขออนุญาตกระทรวงพาณิชย์และส่วนใหญ่กระทรวงพาณิชย์ก็กดไม่ให้เขาปรับขึ้นราคาสินค้าได้โดยง่ายคราวนี้ประเด็นข้อแตกต่างนิดนึงผมจะอธิบายให้เข้าใจเพราะว่ามันมีการเปรียบเทียบกันเยอะแล้วก็โดยข้อเท็จจริงมันไม่เหมือนกันก็คือว่าเอาจริงแล้วผู้ซึ่งควบคุมอัตราเงินเฟ้อในประเทศไทยเนี่ยคือกรมการค้าภายในคือกระทรวงพาณิชย์ ควบคุมมากไปกว่าธนาคารกลางด้วยซ้ำไปนะฮะเพราะว่าอัตราเงินเฟ้อส่วนใหญ่ในไทยอ่ะมันขึ้นหรือลงเนี่ย มันขึ้นอยู่กับราคาของน้ำมันนะฮะเพราะว่านั่นคือส่วนที่กระทรวงพาณิชย์คุมไม่ได้เป็นราคาน้ำมันซึ่ง โคดจากราคาน้ำมันในต่างประเทศนะฮะเพราะว่าเรานำเข้าพลังงานมาใช้เพราะฉะนั้นเวลาเราจะตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับอัตราเงินเฟ้อในไทยเนี่ยถ้าคุณจะดูอัตราเงินเฟ้อประเภทที่เป็นของบริโภคอุปโภคโดยทั่วไปไม่ว่าจะเป็นสบู่หรือยาสีฟันหรือผงซักฟอกหรือไก่หรือไข่หรืออะไรเงี้ยเอาจริงแล้วอ่ะคุณต้องให้เครดิตนะฮะให้เครดิตกระทรวงพาณิชย์ ว่าเขาคุมไม่คุมอย่างไรแล้วก็พูดง่ายๆก็คือว่ามันไม่ใช่เรื่องซึ่งน่ากังวล แต่ว่าอัตราเงินเฟ้อในสหรัฐซึ่งเป็นอาหารเนี่ยมันเป็นเรื่องซึ่งน่ากังวลเพราะว่าเขาเขาอยู่ในระบบเศรษฐกิจที่ตลาดเสรี มากกว่าเรา แล้วก็ผู้ประกอบการสามารถปรับขึ้นราคาสินค้าได้โดยที่ไม่ต้องขออนุญาต นะครับและเมื่อเป็นเช่นนั้นกลไกในการควบคุมอัตราเงินเฟ้อก็ก็กลายเป็นเรื่องของการควบคุม ปริมาณของเงินในระบบซึ่งก็ต้องพึ่งพาอาศัยการปรับ ขึ้นอัตราดอกเบี้ยคราวนี้ที่ที่จะชี้ให้เห็นก่อนที่จะไปเรื่องการแต่งตั้ง ตูซี่กาเบิร์ตหรือแมตต์เกตส์เนี่ยก็คือว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยเฟดในยุคไบเดนเนี่ยได้สามารถควบคุมอัตราเงินเฟ้อได้นะครับโดยที่ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปแล้วก็ในที่สุดหา soft landing ในที่นี้ก็คือว่าไม่มีสภาวะถดถอยทางเศรษฐกิจ เริ่มปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเสร็จแล้วอัตราเงินเฟ้ออยู่ในระดับซึ่ง คงตัวทรงๆอยู่ที่ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในเดือนล่าสุดนะฮะเพราะฉะนั้นผมจะย้ำให้เข้าใจอีกครั้งส่วนใหญ่นักการเมืองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในสหรัฐหรือในไทยจะชอบใช้วาทกรรมเหมือนกับว่าตนเองเป็นผู้ซึ่งรับผิดชอบแล้วก็เหมือนกับว่าตนเองจะเป็นผู้ซึ่งแก้ปัญหาจริงๆแล้วอัตราเงินเฟ้อในสหรัฐเนี่ยมันปรับลดลงมาเพราะว่าเฟด นะฮะมันปรับขึ้นไปก็เพราะนโยบายเฟดด้วย เรื่องของอัตราเงินเฟ้อจะเป็นเรื่องซึ่งทรัมป์เนี่ยเคลมนะฮะเคลมแล้วเป็นเป็นเรื่องซึ่งทรัมป์โยนความผิดไปที่แฮร์ริสซึ่งทั้งหมดนั้นก็คือผิดทั้งคู่นะฮะส่วนในไทยเนี่ยเรื่องอัตราเงินเฟ้อเนี่ยสำหรับผมเนี่ยที่ควบคุมได้อยู่ในระดับซึ่งมันเป็นอยู่เนี่ยไม่ใช่ผลงานของรัฐบาล ไม่ใช่ผลงานของนักการเมือง ไม่ใช่ผลงานของนายก ไม่ใช่ผลงานของผู้ว่าการ ไม่ใช่ผลงานของธนาคารแห่งชาติด้วยซ้ำไป มันเป็นผลงานของกระทรวงพาณิชย์ฮะ กรมการค้าภายในที่เขากดราคาสินค้าอุปโภคบริโภคได้ เพราะว่าเขามีกลไกทางกฎหมายที่บังคับไม่ให้ราคามันขยับตามกลไกตลาดนะฮะ เพราะฉะนั้น จะได้เข้าใจกันว่ามันมีความแตกต่าง แต่ว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผู้ซึ่งดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี หรือประธานาธิบดีนะฮะ ในกรณีของไทยไม่เกี่ยวกับแบงก์ชาติด้วย มันเหมือนกับเกี่ยวแบงก์ชาติก็ก็ใช้ดอกเบี้ยในการควบคุม อัตราเงินเฟ้อให้มันอยู่ใน target แต่ว่าเอาจริง ๆ แล้วสินค้าอุปโภคบริโภคที่เรามักจะบ่นกัน ทั้งหมดนั้นเนี่ยมันอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกรมการค้าภายในนะฮะซึ่งมันมีขั้นตอนทางกฎหมายในการขึ้นราคาสินค้าซึ่งขึ้นได้ยาก เอาจริงแล้วเหตุผลที่ มันไม่มันไม่ได้ข้าวยากหมากแพงมากเท่ากับประเทศอื่นเนี่ย ก็เพราะว่ามีกลไกของกรมการค้าภายในซึ่งควบคุมราคาสินค้า ซึ่งไม่ได้เป็นไปตามกลไกตลาดนะฮะ